คำถาม คุณคิดว่าดาบสมอกับดาบคู่ ดาบไหนมันร้อยกว่ากัน ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ ในวันนี้เราก็อยู่กับเจ้า DZee ขยี้สตีนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มอบหมายภารกิจให้กับตัวเอง นั่นก็คือภารกิจการตามล่าหาเรือผีที่มันเพิ่งเพิ่มมาใหม่ก่อนหน้านี้นั่นเอง และเรือผีที่เราจะหามันก็ไม่ใช่เรือผีธรรมดานะครับ เพราะว่าเรานั้นจะหาเรือผีแบบใหม่ที่พวกเราจะไปเจอเกาะร้าง หรือเรียกง่ายๆว่าเกาะเรือแตกนั่นเอง และไปดูสินะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเรานั้นจะได้อะไรมาบ้าง และเราจะเจอเรือผีกันหรือเปล่า และก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไว้มึง แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกัน ขอกลับไปสุ่มผลแป๊บหนึ่ง เจ้า DZee ของเราก็ได้โผล่มายังเกาะเต่าและจากนั้นก็รอช้าล่ะครับ พี่แกก็จัดการสุ่มผล และผลที่เราได้นั่นก็คือ ได้ผล rocket ทำไมมันสีเทาแบบนี้วะให้พ่นกากอย่างแรกเลย ซึ่งในตอนนั้นพี่มอยของเรามันก็จะโชว์นะครับ ว่าดาบเรนโกคุของพี่แกเนี่ย มันนั้นสามารถติดไฟได้ด้วยเพราะพี่แกนั้นก็ไป enchant มา ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าโหดขึ้นเยอะ damage นี่โคตรแรงเลยดอก แต่พี่แกก็ยังไม่สามารถ one shot เราได้เลยมึง <laughs> ดูซิว่าจะ one shot ได้ไหม วาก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  <laughs> มีเรื่องจะบอกนะไว้ ตอนนี้ DC Zone เว็บขายไก่ตันเว็บเดียวของ DZee กำลังเดินหน้าสู่ 50,000 สมาชิก และใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกรีบไปสมัครกันเลย เพราะว่าเว็บเราจะมีแจกของทุกๆวันเสาร์ บอกเลยว่าของฟรีก็มีในโลก แถมในร้านของเราก็มีสินค้าต่างๆ มากมาย ทั้งไก่ตัน Blox Fruits ออสตาแอนิเมะแอดเวนเจอร์รวมถึงไก่เบสบอลกันด้วย บอกเลยล่ะครับว่ายังเจ๋งใครอยากได้รหัสฟรีรีบไปสมัครกันได้เลย DC Zone นะจ๊ะ จากนั้นมันก็ได้เวลาที่เราต้องเดินทางมายังเกาะสุดท้ายแล้วครับ และเมื่อมาถึงผมนั้นก็เดิน action เท่ๆอยู่แป๊บหนึ่งโอเคเท่พอแล้วไปลุยกันต่อ แต่ก่อนที่ผมนั้นจะออกเดินทางกัน ผมนั้นก็ได้ขึ้นมาดูนะครับ ว่าการ enchant ดาบ enchant อะไรนั้นมันต้องใช้อะไรบ้าง ซึ่งที่ enchant นั้นมันก็คือหอคอยเล็กๆ ที่มันอยู่ใกล้กับปราสาทใหญ่นั่นเองแหละครับ เดี๋ยวเราก็ขอไปดูก่อนนะ ผมว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สามารถ enchant ได้หรือเปล่านะครับเผื่อว่าเดี๋ยวเราจะ ล่านู้ล่านี้เข้าไปด้วยนะผมเปิ๊บมันมีทางลัดเข้าอยู่นะครับเอ๊ very good แต่เมื่อเข้ามาดูปรากฏว่าในตอนนี้เนี่ยดาบสมอของผมนั้นก็ยังไม่ได้ตีบวกเลย คือก่อนที่เราจะ enchant เราก็ต้องตีบวกดาบซะก่อน มันก็ทำให้ผมนั้นกลับมาที่เกาะแรกนะครับ แล้วก็ได้มาดู ว่าตอนนี้เราจะขาดอะไรกันอยู่บ้าง แต่บอกเลยแหละครับว่าขาดเยอะใช้ได้เลยนะครับเนี่ยโอเคเราค่อยมาฟาร์มก่อนก็แล้วกันเนาะจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมายังเกาะสุดท้ายนะครับ และพวกเราก็ได้เรียกเรือมา ซึ่งปรากฏว่าในตอนนี้เพื่อนของเรามันก็มีเรือหิมะหรือเรือน้ำแข็งไปหมดทุกคนแล้วล่ะครับ แม่งทำไม่รอกูกันเลย พวกมึงมีกันหมดแล้วเหรอ โอ้ ผมยังไม่มีเลย โอ้ ไม่มีอ่ะ ไม่มีอยู่คนเดียวอ่ะ อยากทำเรือนี้นะ ซึ่งมันนั้นก็ทำให้ผมเนี่ยอยากได้มาก แต่การได้มาเราก็ต้องล่าลิวทานประมาณ 2-3 ตัวกันก่อนนะครับ คือเราก็ต้องใช้เกตของเจ้าลิวทานในการค้ามันนะจากนั้นเมื่อออกมาเพียงแค่แป๊บเดียว พวกเรานั้นก็ได้เจอเข้ากับเรือผีแล้วเว้ย แต่เรือผีนี้ก็ไม่ใช่เรือผีที่เราต้องการนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่เรือผีธรรมดา ที่เราสามารถจะฟาร์มของได้เท่านั้นเอง จากนั้นพี่แกก็ได้เปลี่ยนมาเป็นผลช้างนะครับ แล้วเราก็ลืมไปแล้วเว้ยว่าในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เผ่าไซบูดอยู่ คือไอ้เผ่าไซบอกมันก็ไม่ค่อยถูกกับน้ำสักเท่าไหร่นะครับทำให้เรานี่ชิบหายกันเลย ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 กูเปลี่ยนผลพระก่อนผลพระก่อนเดี๋ยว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 โอ้พี่แกก็เลยเปลี่ยนกลับมาเป็นผลพระและผมก็ได้ใช้ดาบกระหน่ำใส่มันเข้าไปและในทันใดนั้นเองไอเรือผีนรกที่เราต้องการมันก็โผล่มาแล้ว เรือมันเป็นเรือยังไงวะเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ได้คนเยอะเร็ว เร็วซึ่งเรือผีลำนี้มันก็อึดใช้ได้นะครับแถมในตอนที่เรากำลังตบมันพวกเราก็จะได้ของมันแบบเยอะแยะมากคือตีมันลำเดียวมากกว่าเรือผีธรรมดาถึง3ลำกันเลยก็ว่าได้นะครับและมันก็ทำให้ในตอนนี้เราก็สามารถจัดการเรือผีไปได้แล้ว1ลำแม่งเจอเร็วกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับเนี่ยจากนั้นเพื่อนของเราก็ได้บอกนะครับว่าถ้าเรือผีเกิดแบบนั้นแถวๆนั้นมันก็จะมีเกาะซึ่งที่เกาะนี้มันก็จะมีกล่องสมบัติที่เราสามารถเก็บของได้แบบเยอะแยะมากๆเลยล่ะครับแต่ในตอนนี้มันก็มีปัญหาอยู่นะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็คือตอนกลางคืนทำให้เราเลไรไม่เห็นกันเลยทีเดียวแม่งมืดตื้อๆเลยค่ะอีดักจากนั้นทีมงานของเราก็ได้เดินหน้ากันต่อนะครับเพราะว่าเรือของเรานี่มีหลายลำมากถึงแตกไป2ลำเราก็ยังมีลำที่3อยู่นะจ๊ะและหลังจากนั้นพวกเราก็ได้เจอเข้ากับเรือผีอีกต่างๆมากมายและเมื่อในตอนเช้าในตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะปรับใหม่นิดๆหน่อยๆนะครับคือในตอนกลางวันเนี่ยมันก็มองเห็นชัดมากชัดกว่าเมื่อก่อนเยอะมันก็ทำให้เราสะดวกต่อการเดินทางมากๆเลยล่ะครับและหลังจากนั้นเราก็พยายามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตกันต่อไปทั้งพวกปลาบินฉลามบกหรือแม้แต่เจ้าแย่ยักษ์และแล้วในตอนนั้นเกาะลับมันก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับและด้วยความที่ผมอยากรู้อยากเห็นว่าในตอนนี้ที่เกาะลับมันมีผลอะไรขายอยู่บ้างพี่แกก็เลยเดินทางขึ้นไปยังเกาะนั้นแต่แล้วในทันใดนั้นเองเพื่อนของเราก็ได้รายงานมาอย่างดุดันว่าในตอนนี้เรือผีมันก็ได้โผล่มาอีกแล้วละเว้ยแถมตอนที่โผล่มามันก็เป็นตอนกลางวันมันนั้นก็ทำให้ในรอบนี้ผมก็สามารถสำรวจเกาะเรือแตกได้แบบสบายปรือและผมก็ได้เจอของต่างๆมากมายกันเลยอู้ซากเรือยังใหญ่ลาม มาตูดกูลามมาตูดกู น่าจะหมดแล้วนะฮะอู้แต่เรือลำใหญ่มากนี่เรือใครวะเนี่ยเฮ้ยมีสมอด้วยนี่ใครยังไม่ได้สมอมาเอาสมอเร็ว สมอแม่งใหญ่กว่าของกูอีกนี่ดูดิ อู้ถ้าได้อันนี้นะกูว่าไอ้บัตรไอ้ <laughs> ฟันแถมบัตรทะยัก และเมื่อสำรวจก่อนนี้เซทีมงานของเราก็ได้วาร์ปกับยังเกาะสุดท้ายนะครับเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่าในตอนนี้พวกเราก็อยากจะล่าลิวทานกันเพราะภารกิจการล่าเรือผีของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยคือเราเจอเรือผีถึง2ครั้งกันแล้วล่ะครับพี่นางจัดการเลยครับตอนนี้ fragment เรามีอยู่แค่ 1,900 นะครับขอให้เพื่อนเราจัดการไปก่อนเดี๋ยวมารอช่วยสักอันก็เลยกันต้องอันไหนวะเนี่ยจากนั้นทีมงานของเราก็จัดการใช้ fragment ในการเรียกเจ้าลิวทานมาและภารกิจต่อไปของเรา นั่นก็คือการหาประตูของเจ้าลิวทานกันซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็เคยหามาแล้วนะครับและบอกเลยล่ะครับว่าหายากมากกว่าจะหาได้นี่เป็นชั่วโมงกันเลยจากนั้นพวกผมก็ได้ซิ่งไปยังแกนไลน์กันเหมือนเดิมนะครับและก็เข้าไปลึกมากๆและแล้วในตอนกลางคืนไอ้ลามหน้าส้นตีนมันก็ได้โผล่มาเรามันนั่นก็ทำให้พวกเราต้องบุกฉลามก่อนที่ฉลามจะบุกเราเลยละไว้ เฮ้ย มาแล้ว รออะไรอยู่ วัน วัน วันก็ไปอยู่ได้แล้ววัน วันก็ไป วันก็ไปน้องบ้าว อุ้ยอุ้ยรถแบบหัวภาพ หัวภาพ รอบนี้ไม่ได้พาช้างมาขวิด จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วกูก็จะตายแล้ว จากนั้นพวกเราก็ได้มุ่งหน้ากันต่อไปนะครับและเมื่อเราเดินทางลึกเข้าไปเรื่อยๆและพวกเราก็ได้มาเจอเข้ากับเจ้าเรือผีนรกอีกครั้งและรอช้าอยู่ใหญ่แล้วครับพวกเราก็กระหน่ำตำบอลใส่มันกันทันที โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อู้อู้อู้ เรือผีกูมาแล้วจ้าไอ้นี่เรือผีเขียวนะครับขอเรียกว่าเรือผีเขียวแล้วกันโอ้อะไรจกแตกเมื่อกี้ โลไข่ควานโอ้ได้โบนมาด้วยเหรอ ได้มาอีกครับโบนกับเอ็กซ์พิซึม ได้มาแล้วฟูโกโอ้ได้มาดูเยอะมากเยอะมากซึ่งเมื่อเราจัดการไอเรือผีตัวนั้นเสร็จแล้วไอ้ลามหน้าสตรีมมันก็โผล่มาอีกครั้งนะครับและบอกเลยล่ะครับว่าทีมงานของเรานั้นมันโหดมากทำให้พวกเรานี่กระหน่ำฟันใส่มันกันเลย วันวัน วันก็ไปควันเอสลาแพม เอสลาแพม ว่าตัวใหญ่จะแตก และแล้วเมื่อไอ้หลามตัวนั้นด้องขี้ไปแล้วพวกเรานั้นก็ได้เดินหน้ากันต่อไปเหมือนเดิมนะฮะและพวกเราก็หวังว่าเรานั้นจะได้เจอเข้ากับเจ้าลีวทานสักทีโดยในตอนที่ผมกำลังซิ่งอยู่นี่ผมก็ได้ถือสมอนะครับและผมขอประกาศให้รู้ว่าในตอนนี้ DC Zone ก็มีไก่ตันสมอเรือขายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะใครที่ยังไม่มีก็สามารถไปซื้อกันได้จากนั้นพวกเราก็ได้เดินทางไปเดินทางมาจนในที่สุดพวกเราได้เจอเข้ากับประตูของเจ้าลีวทานแล้วละเว้ย เฮ้ย เชลลู เฮ้ยมารอบแรกเจอเลย ไป มาแล้วเจอไอ้แย่แล้วโอ้โห อย่างตึง ได้เวลา ฮีโร่ซึ่งเมื่อเรามาเผชิญหน้ากับมันแล้วการตีธรรมดาก็ไม่สามารถตีมันเข้านะครับคือเราเนี่ยต้องใช้ skill ในการตีมันซึ่งในตอนนี้ผมก็ได้ใช้เป็นสายดาบทำให้ผมได้ใช้ทั้ง skill ดาบและ skill หมัดและการอัดกระหน่ำโซตีนใส่เจ้าตัวนี้ไว้ซึ่งบอกเลยล่ะครับว่าการจัดการหางของมันแม่งโคตรสะใจมากฟันแบบตุ๊บตับตุ๊บตับกันเลยทีเดียวเชียวอ๋อฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน <laughs> ลอยมานี่เลยกู กวนครับกวนโอ้พ่นน้ำแข็งแบบ เหม็นขี้ปากมาก เฮ้ยแตกไปอีกหนึ่งแม่งรอบนี้ไม่ได้พาไอ้ผลช้างมา ที่จริงถ้าใช้ผลช้างน่าจะเร็วกว่านี้เยอะหนุกแล้วหนุกแล้วแตกแตกได้สาม เหลือแค่หัวไปอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นอกบาเรียแล้วกูจะไปไงอ่ะ แต่แล้วในตอนนั้นเองความชิบหายมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วล่ะครับเพราะว่าไอ้เจ้าลีวทานตัวนั้นมันก็ได้วาไปนอก barrier แล้วไว้มึงซึ่งแบบนี้ก็บันเทิงสิครับเพราะพวกเราไม่สามารถไปหามันได้แถมมันก็วาไปไกลเรื่อยๆแล้วแค่นั้นยังไม่พอแม่งเสกพายุหมุนมาอัดเราอีกด้วยละมึงซึ่งในตอนนั้นเพื่อนของเราก็สามารถวาไปออกนอก barrier ได้แล้วนะครับแต่ตัวผมเองก็ยังติดอยู่ใน barrier ทำให้กว่าที่ผมจะอัดมันได้เลือดของมันก็เกือบหมดไปแล้วแหละครับมึงไปไม่ได้ กูยังไม่ได้ตีมันลีวทานเลย เข็มแตกสายฟ้าฟาดกูมาแล้วมาแล้วกูมาแล้ว กูขอเฉิดฉายสักหน่อย กูขอเฉิดฉาย <laughs> โอ้พายุมันมาเป็นพายุโอ้โอ้ Holy fruit จากนั้นเมื่อเราอัดเจ้าลิวทานสำเร็จพวกเราก็ได้หัวใจมาแล้วนะครับแต่ปัญหามันก็มีอีกแล้วละมึงนั่นก็เพราะว่าในตอนนี้ทีมงานของเราไม่สามารถหาเรือได้คือเรือมันจอดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะซึ่งเพื่อนของเราก็ได้บอกนะครับว่าเรามีเวลาประมาณ1 นาทีก่อนที่หัวใจมันจะหายไปพวกเราก็พยายามหากันเต็มที่สุดๆนะครับแต่สุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ตอนนี้เราลุ้นอย่างแรงนะว่า จะได้หรือเปล่าหัวใจหายแล้วหัวใจหายแล้ว เรืออยู่ไกลเกินนะผมไม่ได้เลย <laughs> หวางไป แต่ดีนะที่เราได้ไอ้ของมันมาแล้ว และก็นั่นแหละครับเรือมาไม่ทันทำให้หัวใจที่หายไปเลยจากนั้นพี่แกก็ได้กลับมายังเกาะสุดท้ายนะครับและผมก็ได้มาดูแล้วเว้ยว่าในตอนนี้ผมนั้นสามารถขับเรือได้แล้วหรือยังซึ่งเรือที่เราต้องการมันก็คือเรือหิมะนั่นแหละและมันก็โป๊ะเชะเลยล่ะครับนั่นก็เพราะว่าเราสามารถเรียกเรือที่เป็นเรือลำใหม่ของเรามาได้แล้ว ผมได้เรือมาแล้ว แก้วเลยฮะแบบนี้ มีกี่ลำแล้วตอนนี้3นะครับ4ลำในเซิร์ฟเรามีเรือนี้ถึง4ลำโคตรเจ๋งโคตรอลังการโอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับและในตอนนี้ทีมงาน DZee ก็มีเรือนี้อยู่เกือบทุกคนกันเลยแม่งนี่ถ้ามาครบจอดเป็น10กว่าลำแน่นอนซึ่งในตอนนี้ภารกิจ1และภารกิจ2ของเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นคือผมก็สามารถตบเรือผีและผมก็ได้เรือใหม่ของเรามาแล้วด้วยและในตอนนั้นผมก็คิดภารกิจใหม่ของเราได้แล้วนะครับนั่นก็คือผมเนี่ยจะ enchant สมอให้มันหรอยกว่าเดิมแต่ก่อนอื่นผมก็ได้กลับมาที่เกาะแรกนะครับเพื่อที่เราจะดูว่าเรานั้นขาดอะไรอยู่บ้างในการตีบวกสมอซึ่งในตอนนี้ผมก็ยังขาดหยดน้ำอยู่อีกประมาณ5อันนะครับและที่เหลือมันก็คือเศษเหล็กมันนั้นก็ทำให้ผมได้กลับมายังโลกที่2และผมก็ได้วาร์ปมายังเกาะสเกลจากนั้นผมก็ได้ฟาร์มหยดน้ำเน่าที่นี่ซึ่งมันก็ต้องการเพียงแค่5อันนะครับและเพียงแค่ไม่นานแล้วเว้ยผมก็สามารถจัดการพวกมันจนเรานั้นได้ของมาครบแล้วสักทีโอเค ครบ5แล้วแถม ให้ครบทุกตัวซึ่งในตอนนี้มันก็ยังขาดเศษเหล็กอยู่นะครับและบอกเลยล่ะครับว่าที่ฟาร์มเศษเหล็กที่ง่ายที่สุดมันนั่นก็คือเกาะบากี้ที่โลกหนึ่งและรอช้าอยู่ใหญ่แล้วครับพี่แกก็จัดการฟาร์มแล้วก็ฟาร์มจนเพียงแค่ไม่นานวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดเราก็ครบไปเป็นที่เรียบร้อยโอเค ครบแล้วเว้ย ครับทันทีเป็นนี่ฮะครับเลยแก้ว เพิ่ม damage 7% พี่แกก็ได้กลับมายังโลกที่3นะครับและเราก็ได้โผล่มายังเกาะสุดท้ายและจากนั้นผมก็ได้มาดูที่ enchant สมอนี้แต่ในตอนนี้การ enchant ของเราผมก็สามารถ enchant ได้แค่แบบ rare เท่านั้นเองซึ่งบอกเลยแหละครับว่ายังกากโอเคขั้นตอนต่อไปเราก็ค่อยมา enchant ก็แล้วกันนะครับนะจากนั้นมันก็ได้เวลาแล้วเว้ยที่เราจะพาสมออันนี้ไปออกล่าค่าหัวกันสักหน่อยและต่อไปมันก็คือการล่าค่าหัวแบบยาวๆของเจ้า DZee เลยล่ะฮะ แตกหนึ่ง ไป สอยตูดเข้ามา เอ็ดโด โอ้โหขอดูดหน่อยฮะขอดูดหน่อยขอดูด หน่อยโอ้ทำไมเวลน้อยอะวะ ยู ยู ยูไม่โดนเนี่ย ไอ้จ้าไอ้จ้า ไอ้จ้า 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 ไม่โดนเฮีย ควันยิงควันยิงควันแม่ง แตกไปอีกหนึ่ง3/3ไปเป็นที่เรียบร้อย โปรมันยังใช้ได้อยู่อีกเหรอวะ แตก ไม่แล้วอ่ะ เอาสิ เอาสิ เออ ว้าว เป็นไงอยากจะแช่กู รู้จักเมา DC ใส่บอก <laughs> ไปโดน ไปแต่ไกล วับตายเอาตายแล้วมึงยังมาต่อยกูได้อีก แล้วเป็นว่าในคลิปนี้ภารกิจต่างๆของเราก็สำเร็จไปทุกอย่างเลยทั้งการตามล่าหาเรือผีการคาบเรือน้ำแข็งรวมไปถึงการ enchant ดาบสมอและการล่าค่าหัวของเรานั่นเองบอกเลยล่ะครับว่ามันอย่างแรงและก็อย่าลืมนะครับว่าในตอนนี้เนี่ย DC Zone ก็มี ID ไก่ดาบสมอแล้วนะเว้ยใครที่อยากได้ก็สามารถไปซื้อได้เลยและในคลิปนี้ DC Gamer ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีไปละจุ๊บ